มาถึงช่วงนักข่าวพลเมืองนะคะ การขยายตัวของเมืองทำให้หลายพื้นที่ทั่วไทยถูกบุกรุกไปด้วยแผนการใช้ประโยชน์ของที่ดินค่ะ ซึ่งก็ทำให้วิถีท้องถิ่นนั้นเปลี่ยนตามไปด้วย อย่างเช่นที่สองฝั่งคลองบางปลากดในอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการก็เช่นเดียวกัน พื้นที่นี้เคยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นจากที่ชาวบ้านหากินผูกพันกันมานาน แต่วันนี้ต้นจากจากลดลงไปมากนะคะ ซึ่งทำให้ชาวชุมชนกังวลว่าจะเกิดปรากฏการณ์จากลาคลอง ติดตามการรายงานของนักข่าวพลเมืองกลุ่มเบญจบูรพาสุวรรณภูมิค่ะ
คลองบางปลากด เป็นคลองสายสำคัญในอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาที่อ่าวไทย ด้วยสภาพที่ตั้งที่ไม่ห่างจากทะเลมากนัก ทำให้น้ำในลำคลองสายนี้เป็นน้ำกร่อย พืชที่เติบโตในลำคลองบางปลากด จึงต้องเป็นพืชที่ทนต่อความเค็มของน้ำทะเลได้ดี ต้นจากก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งซึ่งอยู่กับคลองสายนี้มานาน และเป็นพืชที่ผูกพันกับวิถีชุมชนดั้งเดิม
ตอนเป็นสาวป้าตัดจากขาย ตัดจากอ่าแลกข้าวทรงข้าวสารซื้อของก็มีร้านแม่ค้า เอาจากเย็บแล้วก็ไปแลกไม่ต้องใช้สตังค์ชีวิตของป้าลำบากมาตั้งเล็กๆเนี่ยอยู่กับจากเนี่ย รับจ้างเย็บจากตัดจากกันอะไรอย่างเงี้ย นี้มันมาเปลี่ยนแปลงตอนนี้ตอนรุ่นหลังๆนี่เปลี่ยนแปลงหมดแล้วนะ
จากการขยายตัวของอุตสาหกรรมเข้ามายังอำเภอพระสมุทรเจดีย์
แต่นี้ก็จะเริ่มเป็นโรงงาน มากขึ้น
ทำให้เกิดการหลั่งไหลเข้ามาของผู้คนมากหน้าหลายตา ความต้องการในการอยู่อาศัยมีเพิ่มมากขึ้น ทำให้ป่าจากที่เคยหนาแน่น วันนี้กลับดูบางตาลง
อย่างนี้ป่าใหญ่ป่าเดียวตรงข้ามเนี่ยป่าใหญ่มากเจ็ดสิบกว่าไร่เนี่ย เพราะว่ามีในหน้ากำลังหาซื้ออะไรแล้วติดต่อแล้ว แต่เพอเผลอมางวดหน้าปีหน้าไม่มีแล้วมีแต่หมู่บ้านให้เห็นแล้วลูกเอ้ย
ไอ้ไอ้ป่าจากคงไม่หมดนะฮะเขาโรงงานให้มาซื้อคงไม่หมดหรอกนะ นะ
ถ้าเขาซื้ออะ
ถ้าเขาซื้อก็หมดสิเขาก็ฟานทำโรงงานโรงเงินกันหมดสิเมื่อก่อนไม่มีนะโรงงานนะไม่มีเพิ่งจะมีนี่แหละเพิ่งเริ่มจะมีนี่แหละ
กี่ปีครับประมาณ
หลายปีแล้วนะหลายปีแล้ว อืมน้ำมาเลอะน้ำโขมาแล้วของก่อนมาน้ำไม่สกปรกของน้ำสวยน้ำสะอาดเดี๋ยวนี้สกปรกแล้วเมื่อก่อนคลองใหญ่มากเนี่ยคลองนี่ใหญ่
อืม
เดี๋ยวนี้ตื้นตันหมดแล้วใช่น้ำสกปรกน้ำโรงงานออกมาเนี่ยโรงงานก็ตั้งริมคลองมากไป
แล้วเขาไม่บำบัดนะฮะ
เอ๊ะไงก็ไม่รู้ แล้วก็
การหายไปของต้นจาก คงเป็นเหมือนสัญญาณบอกถึงการสูญหายของธรรมชาติ ระบบนิเวศ แหล่งอาหาร และวิถีของชุมชนที่กำลังหายไป เพื่อแลกกับสิ่งที่ใครหลายคนเรียกว่าความเจริญ นักข่าวพลเมือง กลุ่มเบญจบูรพาสุวรรณภูมิ รายงาน